สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafanมื้อใหม่วันใหม่ สดชื่นสดใสนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกครัวเรือนแม่นบ่ค่ะ มา คันผู้ใดมีเวลาก็มาแวะนั่งจิบกาแฟกับเอื้อยตุ๊กตาเด้อจ้ะเด้อ อากาศดีค่ะ อากาศสดชื่น แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะ อากาศสบายๆเด้อค่ะ มาค่ะ กับกาแฟอุ่นๆเด้อจ้ะเด้อ เฮอทุกบ้านมีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะ กับมื้อใหม่วันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเลยจ้ะ เด็กน้อยก็ยินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันอีกอาทิตย์หนึ่งก็โรงเรียนจั่งน่ะเปิด บางครอบครัวเพิ่นก็กลับมาแต่โฮลิเดย์แล้วว่างั้นเถอะปะ ก็เริ่มมีเสียงเจี๊ยวจ๊าวขึ้นเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะ สดชื่นขนาดเลย นำสวนหลังเฮือนก็เบิ่งแมงไม้ เบิ่งดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ แม่นบ่ กับกาแฟอุ่นๆ หอมๆค่ะ เอ้า เอื้อยได้ยินเสียงสกูตเตอร์ สงสัยแฟนเอื้อยมาฮอด มา ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งพ้อกันคลิปต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีตะเหลือนะโม้ฟังเนาะค่ะ เอาไว้คลิปหน้า ลางเทื่อมีตะเหลือแวบเข้ามานำหัวสมองจั่งนะเม้ามอยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เฮอเพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ